นิทานจากศาลสูงวันนี้ขอเสนอเรื่องลวดไฟฟ้ามรณะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของเจ้าของบ้านที่เอาลวดมาขึงบริเวณบ้านแล้วปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อทำเป็นรั้วป้องกันขโมย แต่ดันมีคนมาสัมผัสเส้นลวดปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ขึงไว้จนถูกไฟฟ้าช็อตถึงแก่ความตาย เจ้าของบ้านอ้างว่าการที่มีคนตายเพราะมาสัมผัสเส้นลวดไฟฟ้าที่ตัวเองขึงไว้นั้น ตัวเองไม่มีความผิดเพราะที่ตัวเองกระทำไปตัวเองมีสิทธิ์ที่จะกระทำเพื่อป้องกันทรัพย์สินของตัวเอง จะอ้างได้หรือไม่ไปฟังกันครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านของนายป้องเป็นนามสมมุตินะครับ บ้านของนายป้องปลูกต้นกระท่อมไว้หลังบ้าน นายป้องแกก็กลัวว่าจะมีคนเข้ามาขโมยใบกระท่อมของแก ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสินค้าขายดีซะด้วยสิครับ แกก็เลยขึงลวดปล่อยกระแสไฟฟ้าขนาด 220 โวลต์เป็นแนวรั้วไฟฟ้าห่างจากต้นกระท่อมประมาณ 5 เมตร และก่อนถึงแนวลวดแกก็วางตะปูตอกไม้หงายไว้ดักขโมยอีกชั้นหนึ่งด้วย แล้วอยู่มาวันหนึ่งซึ่งวันนั้นเป็นวันฝนตกหนัก หลังจากที่ฝนหยุดก็มีหัวขโมยคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อนายช็อตละกันครับนายช็อตเนี่ยแอบย่องจะเข้าไปขโมยใบกระท่อมของนายป้องที่ปลูกไว้ แต่แล้วก็ได้ไปสัมผัสกับรั้วเส้นลวดไฟฟ้าที่นายป้องขึงไว้กันขโมยทำให้นายช็อตโดนไฟฟ้าช็อตสมชื่อจนถึงแก่ความตาย ตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแก่นายป้องเจ้าของบ้านผู้เป็นคนขึงลวดไฟฟ้าว่าเป็นคนทำให้นายช็อตถึงแก่ความตาย นายป้องก็เถียงว่าเอ้านี่มันบ้านผม ขโมยมันจะเข้ามาลักของในบ้านไอ้เส้นลวดปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ผมขึงไว้น่ะ ผมก็ทำไว้เพื่อกันขโมย ไอ้เจ้าช็อตหัวขโมยเนี่ยมันเข้ามาหาที่ตายเอง จะมาว่าผมผิดได้ยังไง เรื่องนี้ก็ได้ขึ้นสู่การพิจารณาของศาลครับ สุดท้ายท้ายที่สุดศาลก็พิจารณาและพิพากษาเรื่องนี้ไว้อย่างนี้ครับ ศาลบอกว่าการที่นายป้องขึงเส้นลวดปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้นั้น แม้ว่ากระแสไฟฟ้าที่ปล่อยจะไม่แรงนัก ก็คือปล่อยไป 220 โวลต์ ซึ่งพอปล่อยเข้าไปในลวดแล้วก็อาจจะเหลือแค่ 110 ถึง 150 โวลต์ ซึ่งก็ไม่ได้แรงขนาดที่จะช็อตให้คนตายได้ทันที ถ้าจะโดนช็อตจนตายก็คงต้องช็อตประมาณ 10 ถึง 20 นาที ส่วนการที่นายช็อตโดนช็อตจนตายอย่างเร็ว ในวันเกิดเหตุนั้นก็อาจจะเพราะว่ามันมีฝนตกทำให้ดินเปียกชุ่มเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดีกว่าปกติ ก็เลยทำให้นายช็อตโดนไฟฟ้าช็อตตายเร็วขึ้น แต่แม้ว่าเส้นลวดที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าจะไม่แรงขนาดจะทำอันตรายแก่ชีวิต คือจะทำให้คนตายได้ทันที แต่โดยสภาพของลวดไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ยมันก็สามารถทำอันตรายแก่ร่างกายคนที่ไปสัมผัสได้ และดูจากพฤติกรรมที่นายป้องนอกจากที่แกจะขึงลวดไฟฟ้าแล้ว แกยังเอาตะปูตอกไม้หงายด้านแหลมไปวางไว้ด้วย แสดงให้เห็นว่าในป้องเนี่ยแกไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าใครก็จริง แต่ก็มีเจตนาทำร้ายคนที่เข้าไปในบริเวณนั้น ซึ่งกฎหมายเรียกเจตนาลักษณะนี้ว่าเป็นเจตนาเล็งเห็นผลครับ ก็คือไม่ได้มุ่งประสงค์ว่าจะให้เกิดผลแก่ใครโดยเฉพาะ แต่สามารถมองเห็นได้ว่าผลมันจะเกิดขึ้นได้ ก็คือไม่ได้มุ่งหวังว่าจะทำร้ายใคร แต่มองเห็นได้ว่าถ้ามีคนเข้าไปในบริเวณที่ตัวเองขึงเส้นลวด หรือวางตะปูไว้นั้น คนที่เข้าไปก็อาจจะได้รับอันตรายแก่ร่างกาย ก็ถือว่าเป็นเจตนารูปแบบหนึ่งครับ เมื่อสิ่งที่นายป้องทำคือการขึงลวดไฟฟ้านั้นมีเจตนาทำร้ายร่างกาย แต่ผลของการกระทำทำให้มีคนตาย ลักษณะแบบนี้กฎหมายบอกว่าเป็นความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย หรืออาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการฆ่าคนตายโดยไม่เจตนานั่นแหละครับ ก็คือไม่มีเจตนาฆ่า มีแค่เจตนาทำร้าย แต่มีคนตาย อันนี้ก็เลยเป็นความผิดของนายป้อง แต่ก็ต้องมาดูต่อกันว่า มีเหตุที่นายป้องจะอ้าง เพื่อตัวเองจะได้ไม่ต้องรับผิด หรือไม่ต้องรับโทษ หรือรับโทษน้อยลงตามกฎหมายได้หรือไม่ เรื่องนี้นายป้องแกอ้างว่าตัวแกเองมีสิทธิ์ป้องกันทรัพย์สินของตัวเองจากขโมย ตรงนี้เกี่ยวกับการป้องกันสิทธิ์ของตัวเองโดยชอบด้วยกฎหมายนี่นะครับ มีกฎหมายอาญาบัญญัติไว้ว่า ผู้ใดจำต้องกระทำการใด เพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนเองหรือของผู้อื่น ให้พ้นภยันตรายซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายโดยละเมิดต่อกฎหมาย และเป็นภยันตรายที่ใกล้จะถึง ถ้าได้กระทำพอสมควรแก่เหตุ การกระทำนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย ผู้กระทำไม่มีความผิด แต่ถ้าเป็นการกระทำป้องกันเกินสมควรกว่าเหตุศาลจะลงโทษน้อยกว่าโทษที่กฎหมายกำหนดไว้เพียงใดก็ได้ครับ ย้อนมาดูเรื่องที่เกิดขึ้น นายช็อตซึ่งเป็นขโมยจะเข้าไปขโมยใบกระท่อมของนายป้อง อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นภยันตรายที่ละเมิดต่อกฎหมาย และใกล้จะถึงตัวนายป้องแล้วนายป้องก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันสิทธิ์ก็คือทรัพย์สินของตัวเองได้ แต่วิธีการที่นายป้องใช้คือการขึงลวดไฟฟ้าที่สามารถทำอันตรายแก่ร่างกายจนเกิดการบาดเจ็บ หรืออาจจะเจ็บสาหัส และหากโดนช็อตนานๆก็อาจจะถึงตายได้เนี่ย เมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับมูลค่าทรัพย์สินที่นายป้องต้องการจะป้องกัน ก็คือใบกระท่อมที่อยู่หลังบ้าน ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ราคาไม่สูงมากนัก โดยนอกจากใบกระท่อมที่ว่าแล้ว ในบริเวณนั้นก็ไม่มีของมีค่าอย่างอื่นที่ต้องป้องกันอีก เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าของทรัพย์สินที่ต้องการป้องกันกับวิธีการที่ใช้ ก็เลยเป็นการป้องกันที่เกินสมควรกว่าเหตุ คือเป็นการป้องกันใบกระท่อมที่ราคาไม่สูงมาก แต่ใช้วิธีการที่อาจทำให้คนบาดเจ็บหรืออาจตายได้ เมื่อเป็นการป้องกันที่เกินสมควรกว่าเหตุ จึงไม่ได้รับการยกเว้นความผิดเสียทีเดียว แต่ศาลอาจจะลงโทษน้อยกว่าโทษที่กฎหมายกำหนดอย่างไรก็ได้ ยังไงเสียก็ยังถือว่าเป็นการป้องกันอยู่ กล่าวโดยสรุปก็คือ เรื่องนี้นายป้องมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา แต่อาจจะได้รับโทษน้อยลง เพราะกระทำไปเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตัวเอง เพียงแต่กระทำเกินกว่าเหตุไปหน่อยครับ เกร็ดความรู้ที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ก็ตามที่ศาลให้เหตุผลในการพิจารณานะครับ ว่าเมื่อมีการกระทำความผิด แล้วตัวผู้กระทำหากจะอ้างว่าเป็นการป้องกันสิทธิ์ของตัวเองโดยชอบนั้น ซึ่งถ้าเป็นการป้องกันโดยชอบจริงๆ ก็จะไม่มีความผิด แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเป็นการป้องกันที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นการป้องกันที่เกินกว่าเหตุ ก็อาจจะถือได้ว่ายังมีความผิดอยู่ เพียงแต่อาจจะได้รับโทษน้อยลง อย่างเช่นกรณีเรื่องราวของนายป้องในนิทานเรื่องนี้ครับ ที่แม้ว่านายป้องจะมีสิทธิ์ป้องกันทรัพย์สินของตัวเองคือใบกระท่อม แต่การที่นายป้องใช้วิธีการป้องกัน โดยการขึงลวดไฟฟ้าที่สามารถช็อตคนให้บาดเจ็บ และอาจจะเจ็บหนักและถึงตายได้ กฎหมายก็บอกว่าเป็นการป้องกันที่เกินกว่าเหตุทำให้ไม่ได้รับการยกเว้นความผิด คือยังมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนา เพียงแต่ว่าอาจจะได้รับโทษน้อยลงนะครับ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงและหลักการที่อ้างอิงมาจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 76/2563 และก่อนหน้านั้นก็เคยมีคำพิพากษาที่พิจารณาในลักษณะเดียวกัน คือมีการเปรียบเทียบมูลค่าหรือราคาทรัพย์สินที่ป้องกันหรือความเสี่ยงต่อภัยอันตราย เทียบกับวิธีการป้องกันเพื่อจะดูว่าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายที่จะอ้างเป็นการยกเว้นความผิดได้หรือไม่ ซึ่งผลของคดีก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ข้อเท็จจริงในแต่ละคดีนะครับ เพราะว่ามีบางคดีที่ใช้วิธีการป้องกันแบบเดียวกันนี้ คือการขึงลวดไฟฟ้า แต่ผู้กระทำสามารถอ้างการป้องกันเพื่อยกเว้นความผิดของตัวเองได้เวลามีคนมาโดนไฟฟ้าช็อตจนถึงแก่ความตาย เพราะข้อเท็จจริงมันปรากฏว่ามันมีความเสี่ยงสูง หรือทรัพย์สินที่ป้องกันมีมูลค่าสูง อย่างเช่นคดีตามคำพิพากษาศาลฎีกาเมื่อปี 2519 ที่คดีในเรื่องนั้นนะครับ เจ้าของบ้านขึงลวดไฟฟ้าไว้ ป้องกันโรงเก็บของที่เก็บของมีค่า ซึ่งก็มีทั้งเครื่องสูบน้ำและอุปกรณ์อื่นๆ และมีความเสี่ยงสูงเพราะแถวนั้นมีโจรชุกชุม และห้องเก็บของนั้นก็เคยโดนขโมย อันนี้ศาลก็เลยพิจารณาว่าวิธีการป้องกันโดยการขึงลวดไฟฟ้า ในคดีนั้นเป็นการป้องกันโดยชอบและไม่เกินกว่าเหตุครับ แต่ในการใช้วิธีการขึงลวดไฟฟ้าโดยปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อเป็นการป้องกันขโมย แล้วจะอ้างว่าเป็นการป้องกันทรัพย์สินของตัวเองก็มีสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังไว้นะครับ ว่าหากมีคนมาโดนไฟฟ้าช็อตแล้วจะอ้างว่าป้องกันก็อาจจะอ้างไม่ได้ทุกกรณีไปนะครับ หากคนที่ได้รับอันตรายจากการป้องกัน เขาไม่ได้มีเจตนามาทำละเมิด หรือมาทำผิดอะไร ก็จะถือว่าไม่มีเหตุที่ต้องป้องกัน ซึ่งทำให้ไม่สามารถอ้างป้องกันได้ครับ อย่างนิทานเรื่องนี้ ถ้าเนื้อเรื่องเปลี่ยนเป็นว่า คนที่มาโดนไฟฟ้าช็อตไม่ใช่นายช็อตที่เป็นหัวขโมย แต่อาจจะเป็นญาติเป็นคนรู้จักของนายป้องเจ้าของบ้าน หรือเป็นชาวบ้านคนอื่นก็แล้วแต่ที่ไม่ได้มีเจตนาจะเข้ามาลักขโมยของ หรือมีเจตนาไม่ดีต่อนายป้อง เพียงแต่อาจจะโชคไม่ดี เดินไปโดนไฟฟ้าช็อตจนถึงแก่ความตายนายป้องจะอ้างว่าการที่ตัวเองขึงลวดเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตัวเองจนเป็นเหตุให้มีคนตายนั้น เป็นข้อยกเว้นที่ทำให้นายป้องไม่ต้องรับผิด เพราะเป็นการป้องกันอันนี้อ้างไม่ได้ เคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกาวางหลักไว้ครับ สรุปง่ายๆจากนิทานเรื่องนี้ในกรณีที่มีการป้องกันโดยการขึงลวดปล่อยกระแสไฟฟ้าอย่างกรณีของนายป้องนะครับ หากมีคนมาโดนไฟฟ้าช็อตจนถึงแก่บาดเจ็บหรือถึงตาย ซึ่งในแง่ของการกระทำแล้วทำให้ผู้กระทำเนี่ยมีความผิดฐานฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา แต่นายป้องคนทำตามนิทานเรื่องนี้จะอ้างว่าเป็นการป้องกันสิทธิ์ของตัวเองได้หรือไม่ อย่างแรกเลยก็ต้องดูว่าคนที่มาโดนไฟฟ้าช็อตจนตายนั้นเป็นใคร ถ้าเป็นขโมยหรือคนที่จะมาทำผิดทำละเมิดต่อนายป้อง จะอ้างว่าเป็นการป้องกันนี้อ้างได้นะครับ แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ได้มีเจตนามาขโมย หรือมาทำผิดอะไร ก็ถือว่าไม่มีเหตุที่จะอ้างป้องกันได้ และหากว่าเป็นกรณีที่นายป้องจะสามารถอ้างว่าป้องกันได้ ก็ต้องมาดูกันอีกชั้นหนึ่งด้วยว่าเป็นการป้องกันที่เกินสมควรกว่าเหตุหรือไม่ โดยมาดูที่ราคาทรัพย์สินที่ป้องกัน หรือความเสี่ยงที่จะถูกขโมย ว่ามีมากพอที่จะใช้วิธีการขึงลวดไฟฟ้า ซึ่งเป็นวิธีการป้องกันที่อาจจะทำให้มีคนบาดเจ็บ หรือมีคนตายหรือไม่ ถ้าทรัพย์สินนั้นมีราคาสูง หรือมีความเสี่ยงมาก ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นการป้องกันที่ไม่เกินกว่าเหตุ แต่ถ้าทรัพย์สินนั้นมีราคาไม่มาก อย่างเช่นในนิทานเรื่องนี้ที่ทรัพย์สินที่นายป้องต้องการจะป้องกัน เป็นแค่ใบกระท่อม ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นการป้องกันเกินสมควรกว่าเหตุ อันนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปครับ และนี่ก็คือนิทานจากศาลสูง เรื่องเล่าเพลินๆ สอดแทรกเกร็ดความรู้ทางกฎหมายที่ทางช่องของเรานำมาฝากกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง และเพื่อจะได้รับทราบเมื่อมีคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในนิทานเรื่องต่อไป สวัสดีครับ